Hello, my name is nuengruethai สมบูรณ์โชคลาภ Complete for two. He want a teacher is assistant Child Development Center วิหารแดง District วิหารแดง District of สระบุรี สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวnuengruethai สมบูรณ์โชคลาภ ฉันเป็นผู้ช่วยครูผู้ดูแลเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลวิหารแดง อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี Event this week, children can read about animal by thanking the kids to do activities in live with the national anthem, player, singing, instrument activity about animals so that children have to to read the manner of animal when make into the forest of forest Fifty them he to the children to read about outside of the classroom, but children to to school, so children like the risk and well-being of the animal dating. กิจกรรมในสัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ โดยพาเด็กๆทำกิจกรรมเคารพธงชาติ สวดมนต์ พร้อมกับทำกิจกรรมเคลื่อนไหวร้องเพลงเกี่ยวกับสัตว์ เพื่อให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ลักษณะท่าทางของสัตว์ต่างๆ เมื่อทำกิจกรรมเข้าแถวเสร็จแล้ว จากนั้นดิฉันได้พาเด็กๆไปเรียนรู้นอกห้องเรียน โดยพาเด็กๆไปสวนสัตว์ของโรงเรียน เพื่อให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้การดำรงชีวิตและความเป็นอยู่ของสัตว์โดยตรง